คุณอาจจะรับรู้ได้ตามกระแสต่างๆ จึงทำให้มีค่านิยมในคำพูดที่ว่า เด็กหลังห้องนั้นส่วนใหญ่จะได้ดี หากว่าเราไปยึดถือในคำกล่าวแบบนี้กันทุกคน มันจะไม่วุ่นวายไปเหรอ ที่คุณจะสอนให้ลูกหลานไปแย่งกันนั่งอัดกันอยู่หลังห้อง จนครูต้องเหนื่อยใจกับการสอน เด็กหน้าห้องที่ได้ยินครูสอนอย่างเสียงดังฟังชัด ชีวิตได้ดีมีไหม มันก็มี เด็กกลางห้องชีวิตได้ดีมีไหม มันก็มี ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ตัวเด็ก คนเราจะเก่งได้ก็ต้องรู้จักใส่ใจตัวเอง จากประสบการณ์ที่ผมได้เห็น ว่าคุณธรรมสำคัญที่สุด ถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กดื้อ เด็กเกเร เด็กหลังห้อง แต่ทำอะไรไม่ไปเดือดร้อนใคร ชีวิตนั้นได้ดีหมดทุกคน เพราะฉะนั้น มีความรู้ก็ขอให้ควบคู่ด้วยคุณธรรม วันนี้ถึงคุณจะนั่งอยู่ตำแหน่งไหนในห้องเรียน รู้จักสนิทสนมและอัธยาศัยดีต่อกันบ้างแล้วหรือยัง หยิบยื่นความรัก ความสัมพันธไมตรี และมีน้ำใจช่วยเหลือกันดีพอแล้วหรือยัง คงไม่มีตำราเล่มไหน ที่สอนให้คุณได้เรียนรู้ถึงสังคมแต่ละสังคมได้ นอกจากว่าคุณได้ศึกษา เรียนรู้ สัมผัส แล้วเข้าใจด้วยตัวของคุณเอง